เฮ้ยเหลือ5หมุนละ คำอวยพรของวายมาอีกแล้วนี่ไงสามอันนี้นะแตกดิอุ้ย โอ้โห เต็มจอเต็มจออีกแล้วไปไหลอีก3,200ไปอีกนี่แหละ 12,000ไม่ไหมคูณ15เนี่ยโอ้โห9เฮ้ยวาย2ตัว โอ้โหเบาเบาๆนะ300 3วาย2ตัวนี่4,500โอ้ยังมาอยู่วะยังมาอยู่วะยังไม่หยุดวะ6,900โอ้โหรางวัลก้อนโตขึ้นมาเลย ฟังเสียงนับเงินกันสักหน่อยนะเป็นสิริมงคล สวัสดีครับพบกับสล็อตอาตีกันเหมือนเดิมนะวันนี้อยู่ในเกม Rise of Apollo นะของค่าย PG นั่นเอง ภาพสวยจริงๆนะเกมนี้ ก็เลยต้องเข้ามาจัดซะหน่อย ไปดู bet ต่ำสุดเลย bet ต่ำสุดอยู่ที่1 บาทนะ สูงสุดเนี่ย400น่าจะซื้อฟรีได้นะราคา bet อย่างนี้ ไปเรา70กันเหมือนเดิม เชิงลองเชิงไป70โอเค ไม่ได้สักบาทปรับ bet เลย200แล้วกัน250หมุนไป เป้าหมายเราก็ อย่างน้อยต้องขอเข้า scatter นะเฮ้ยมา2ตัวแล้วเนี่ย โอ้โหไม่มาวะ ภาพสวยบวกกับสูตรชี้เป้ามาให้แล้ววันนี้ Rise of Apollo ของเรา ทุนเราประมาณ 59,000 นะ400โอ้โห เฮ้ยหมุนนานจังอะ160โอ้โหมันไม่คอมโบเลยวะ ไป400เฮ้ย ไอ้เขียว ขาดไปช่องนะเมื่อกี้ โอ้โหเราจะได้เข้าฟรีไหมวันนี้ เค โอ้โห เคไม่ตกเฮ้ยนี่3ตัวแล้ว ตัวที่4มาหน่อย โอ้โห เฮ้ย มา3ตัวให้ขนาดนี้ละ นี่ไง3ตัวนี่4ตัว12หมุน มาละ โอกาสทำกำไรนะเราขาดทุนอยู่ 3,000 นะตอนนี้ หมุนแรก โอ้โห ไม่หมุนแรกดิ ยังไม่ได้เลยสักหมุนเนี่ย หมุนแรกจะแตกเท่าไหร่จะพูดงี้ ยัง240นะ หมุนไป4หมุนแล้วเมื่อกี้ เฮ้ย ขโมยพรของวาย อ๋อ ก็คือ 3,600ถ้าดอกนั้นคูณเยอะๆนะ คือถ้าเป็นกรอบสีเงิน3อันเนาะ จะเป็นคำอวยพรของวายนะ มันจะเปลี่ยนเป็นวายอะ แตกไป คูณไปอีก วายมาแล้วเนี่ย เอาหมด เอาหมด 6,000 อยู่เลยนะตอนนี้ โอ้โห เฮ้ย เหลือ5หมุนละ ขโมยพรของวายมาอีกแล้ว นี่ไงสามอันนี้ด้วย แตกดิ อุ้ย โอ้โห เต็มจอ เต็มจออีกแล้ว ไปไหลอีก 3,200 ไปอีก นี่แหละ 12,000 มาอีกไหม คูณ15เนี่ย โอ้โห 900 เอ้ย วาย2ตัว โอ้โห เบา เบาเบานะ 300 สาววาย2ตัว นี่ 4,500 โอ้โห ยังมาอยู่วะ ยังมาอยู่วะ ยังไม่หยุดวะ 6,900 โอ้โห ที่รางวัลก้อนโตขึ้นมาเลย ฟังเสียงนับเงินกันซะหน่อยนะ เป็นสิริมงคล รางวัลเมกะกันไปเลย โอ้โห ภาพสวยจริงๆนะ เกมนี้ลองไปเล่นกันดูได้นะ สูตรชี้มาด้วยวันนี้บอกเลย ใครที่สนใจสูตรรอดูท้ายคลิปหรือกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะ ตอนนี้ซุปเปอร์เมกะไปแล้ว เรามาฟังเสียงกันเฉยๆนะ ไม่ได้แบบว่า เป็นสิริมงคล 35,000 35,940 นะ ยังเหลืออีก4หมุน นี่ไปอีก 780 นี่ 2,400 ยังไปได้อยู่ โอ้โห หมดละ มาอีก 3,000 เฮ้ย 480 เราคุ้มละ กำไรเห็นนะเมื่อกี้จาก 59,000 ใช่ไหมวันนี้ โอ้โห 240 เอง 1,200 โห นี่3ตัว 1,200 ตัวแพง 720 เฮ้ย ขาดแถว3โอเครางวัลรวมเรา 47,790 บาท โอเค คงไม่ต้องกดต่อแล้วนะ ได้มาขนาดนี้ละ ก็ บวกมา โอ้โห ไปถึงแสนละ ดูตังเรามีถึงแสนแล้วนะ ก็ใครที่สนใจเนี่ย รอดูท้ายคลิปนะหรือกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับผม แล้วเจอกันในคลิปต่อไปสำหรับคนที่ต้องการสูตรเนี่ย นี่เลยรวมสูตร รับ 2022 นะ เราเข้ามาสูตรสแกนสล็อต ก็เลือกค่ายที่เราเล่นเลยนะ นี่ PG ก็เข้าตรงนี้ ก็จะขึ้นเปอร์เซ็นต์ การชนะของแต่ละเกมมาให้นะ ก็เลือกเกมที่สนใจกันได้เลย มีให้ดูกันทุกเกม ก็เลื่อนลงไปดูนะ อันไหนเยอะๆแล้วก็กดเข้าไปเลย อันน้อยๆเนี่ยยังไม่ต้องไปยุ่งกัน เลือกอันที่แบบ เยอะๆหน่อยนะ ก็จะประมาณนี้ สำหรับคนที่สนใจเนี่ย กดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ Let's go.